วันหนึ่งเจ้ากลับมาคำสั้นๆอภัย ท่องไว้นานหนักหนา ครั้งหนึ่งแก้วตาเจ้าทอดทิ้งพี่ไป เพียงพี่จนเกินไป ปล่อยทิ้งพี่ให้อกตรม เฝ้าทบทวนตัวเอง ว่าเป็นเช่นนี้ได้ไง พี่สุด ร้าวรานแค่ความจนไปนิด ทำลายรักพี่ลง ภาพลวงตา รู้ไหม ทำให้เจ้าหลงไหล ไหลสิ่งจับต้อง พอวันเปลี่ยนใจคนลอยละล่อง ภาพที่เห็นตรงหน้า น้องนางของพี่กลับมา เจ้าเอ๋ยอย่าคร่ำครวญ คนคำนวณย่อมผิดพลาด มาเถิดไม่เกินคาด เพราะคู่แท้อยู่ที่นี่ ลิขิตฟ้านำพี่มา ปล่อยทิ้งให้พี่อกตรม เฝ้าทบทวนตัวเอง ว่าเป็นเช่นนี้ได้ไง พี่สุด ร้าวราน แค่ความจนไปนิด ทำลายรักพี่ลง ภาพลวงตารู้ไหม ทำให้เจ้าหลงไหล ไหลสิ่งจับต้อง พอวันเปลี่ยนใจคนลอยละล่อง ภาพที่เห็นตรงหน้า น้องนางของพี่กลับมา เจ้าเอ๋ยอย่าคร่ำครวญ คนคำนวณย่อมผิดพลาด มาเถิดไม่เกินคาด เพราะคู่แท้อยู่ที่นี่ ลิขิตฟ้านำพี่มา